อันนี้โลด
ถ้าไม่ได้กินไปใช่
แล้วอันนี้ก็ได้อันฝั่งนี้ก็ได้กูชอบสองกลิ่นนี่แหละ
มันกินคล้ายๆกัน
แต่ถ้าบลูเบอร์รี่
แต่ในเอาออกผู้ชายไง
แต่ถ้าบลูเบอร์รี่
กาแฟกินดีใจไม่สั่นไม่เหมือนกาแฟทั่วไปเพราะกินกาแฟเออใช่
อันนี้ ถ้าบลูเบอร์รี่ตัวเนี้ยแป้งให้กับแป้งมันจะมีความแบบว่า
อยากซื้อน้ำหอมละใช่
แบบช่ว
รอ
งฉีดเส้นไอ้นี่เลย
พี่ล่าจะได้วางขายตอนไหนเนี่ยเขาถาม
ฉีดเส้นเสื้อผ้า อีกเดือนหนึ่งตัวเนี้ยเวลาอยู่กับแดดอยู่กับสปอร์ตมันจะฟุ้งแล้วมันจะมีความเซ็กแต่เวลาเข้าผับเข้าอะไรในเนี้ยอยู่นานแบบ
นี่ คล้ายๆอันนี้
ฉีดให้อโลหาจุดพี่จิถามเบื้องว่าย่าที่หอมอโล
เอ้ยอย่ามึง
ลองดูลองไว้เลยแล้วก็ลงคลิปให้คนแบบดูไว้คนจะได้แบบว่าอุ๊ยอยากลองอยากลอง
จุดไหน หอมว่ะ
มันหอมจริงๆนะ
แต่ว่าหอมจริงหอมหอมดีหอมดีเลยอ่ะหอมแบบหอมเป็นไทยเราอ่ะที่เราแบบเราชอบน้ำหอมแบบ counter brand อ่ะมันคือหอม counter brand อ่ะ
เออ
มันไม่ได้หอมแบบตลาดนัดอ่ะมันหอม counter brand จริง
แกะออกมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์นะที่เลือกออกมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์ที่มาเลย
โอ้ มันหอม counter brand จริง แบบดีอ่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นคนที่บอกว่าพี่นั่งกับผู้ชายคือพี่เพราะได้กินสู่ผู้ชายนั่งแกะนั่งถอดว่าแบบนั่งกับพี่ถือส่นกันนะแม่
เออ หอมหอมเพลินมันร้องผิดน้ำหอมพี่ล่าเนี่ยดมน้ำแป้งก็ได้
ที่สีดไม่ใส่เนี่ยบุ๊ก
ฉีดแป้งฉีดไปสักก่อนบอ
นี่เพลินเพลินดมเพลินดมกินนี่มาดมนี่
อย่าต้องฉีดไปจุดนี้พี่จะฉีดโลเดี๋ยวพี่ฉีดโลค่อยหอม
เนี่ยอันนี้เอาโลนะกินมา
พี่จะฉีดกับย่า
เนี่ยดมเบิ้ง
กินผู้ชาย
หอมไหมหอมเนาะ
ทุกคนเลือกจุดให้หน่อยว่าพี่ล่าจะฉีดจุดไหนก่อนของลูกหมี
แต่อันนี้คือขนมเลย
ขอที่ติดทนพี่สอขอที่ติดทนนะคะพี่ล่า
แต่มัน จ้าเกียร์บนอบ้านนี่ฉีด
โอ้ยมันกะสิเบียแล้วเนาะ
ฉีดจังไหนฉีดเข้าไปในปากมันฉีด
หาเห็ด บ้า หาโรงพยาบาลบ่ทันเด้
โอ้ที่จริงอ่ะน่าจะเป็นน้ำหอม
เอาอาจารย์หนูกินน้ำเนี่ย
เดี๋ยวตอนแรกเสียงไหนเด็กหน่อยเพราะที่ฉีด
สวัสดีครับ
เด็กหน่อยซึ่งนี่หอม อ่ะ
เดี๋ยวรออีก
1,600 คน
เดี๋ยวอีกประมาณ
ขวด มาแล้วเพราะว่าพี่เปลี่ยน
30 นาทีค่อยออกไปถ่ายรูปนะ
ขวดใหม่
จะไปตลาดอยู่
นะคะ อันนี้นะเป็นตัว test น้ำหอมวันนี้เราเพิ่งได้เจอลูกหมีเราก็เลยจะ test ว่าเดี๋ยวมาลองว่าจุดไหนที่หอมที่สุดที่พี่ราจะหอมได้นานที่สุดนะเดี๋ยวจะฉีด5จุดเนี่ย กับลูกหมีแล้วก็ฉีด5จุดกับอโลเดี๋ยวจะแข่งกันหอมกับย่านะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพี่ล่าก็จะฉีดใส่ตัวพี่ล่ากับย่าแล้วจะให้แบบว่าลูกหมีกับอโลหอมนะจ๊ะ เอายาคือเปล่าแตงแท้
เอาสิไปถ่ายรูป
โอ้อันนี้มินนะวะ มิน พอจะได้มะ
พี่ล่าไปซื้อที่ไหนทาร์ตอ่ะ
ยูนเซ็นทรัล
วิ
ไปซื้อที่เซ็นทรัล
พี่สู้อยู่ใส่วะ 20%
ชู่ไม่โทรมา ฮะ
20%
โอ้แบบ
ลาล่าเลิฟลี่โมดนะจ๊ะย่าแดดนี่บ่ได้เอิ้นว่าวิตามินดีเดี๋ยวนี่ UV เหรอได้บาทเนี่ย ต่อไปนี่เขาเป็น UV วิตามินดีหมายถึง
อยากเบิงไล่ งานก็ต้องเฮ็ด
แดด
เอา
อ่อนๆ
ถ้าอันยืมเนี่ยยืมลิปเนี่ย อันนี้เบอร์อะไร
ตอนแรกพี่ว่าจะเอามาไฟมันขึ้นรถ มันจะได้พอ
สุดยอดดูบอกเลยอีหลี
ตลาดกี่โมง จังหน่อย จังหน่อย สักครู่ได้ไหม
ตลาดรอแดดบดก่อน
จักหน่อยเลยเหรอ
นี่นะคะตัวนี้ก็จะมี
อีกแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
SPF 20 ด้วยนะจ๊ะก็มีกันแดดให้ด้วยตัวนี้เป็นแป้งมูสก็คือเดี๋ยวก็ลงคิ้วลงเอยลงใจได้เลยตัวนี้ก็จะแถมอันนี้ให้ด้วย199
เอาไฟเบอร์ครับรอได้เลยครับ
บาท 199 บาท199
มาแน่นอน
บาท199 บาท
ถ้าทับได้บอค่ะหนูแต่งหนังเสีย
ได้ทับได้เลย
ลองเซรั่มกันแดดอยู่ครับผม
ทุกคนเบิร์
อุ้ยแป้ง
จริงๆหล่อมากครับขอบคุณครับน้ำหนักเท่าไหร่ประมาณ60นะ
มันเนียนกลืนเข้าไป
บางทีก็ไม่ประมาณนั่นแหละ60
มันเนียนกลืนเข้าไปเลยก็เลย
เพราะว่าผอมลงมาก
แก้ม
เงินได้ถ่ายกับพี่ๆด้วย น่ารักขอบคุณครับ
ขออนุญาตถามพิกัดจมูกหน่อยค่ะ
พัทยาแถวไหนอะ แถวอันนี้แถวไหนโอ้โหคือกัน อย่าไปซานะเดี๋ยวของหมดเดี๋ยวก็จะไปละ
พี่ จมูกอะไรนะ เอมิก็เอมิโอเอมิโอ
รอย่าลงมาก็จะไปละ
อยู่แถวบางนาจ้าเอมิ
อันนี้คือหนูเป็นคนรูขุมขนกว้างมาก
พัทยาใต้หรือพัทยาเหนือ น่าจะเป็นใต้นะ
อุ้ยแป้งมันกลืนไปเลยเดี๋ยวไปปัดแก้มทีหลังแล้ว อ่ะ
เพราะอยู่โซนที่ตึกสูงๆอ่ะ
อ้อย ก็คือเอาลงข้างล่างก็กลืนแบบว่าแล้วก็ปัดแก้มเออมันก็คุมความมันก็
ตึกสูง
มาเบิ่งขังนี้
เอออุ้ยมันเนียนกลืนไปเลยดีดี
เบิ่งหน้าหนู
พี่ก็ทาทับเหมือนกันเมื่อกี้
ชื่อแม่
ราคาแพงไหมคะ
คือพากันกดใส่ตะกร้าซื่อๆคือพากันกด
แพงอยู่นะ
ซื้อให้แน่
ยืนยันออเดอร์
ซื้อให้แน่ยืนยันให้
สองคืนก็ประมาณ 8
ถ้าสมมติว่ามันได้ขายก็จะขึ้นตรงนี้
อ๋อ
เนี่ย
พอถามว่าที่นี่แพงไหม
โอ้
แพงมาก
สองคืนก็น่าจะ8นี่แหละ
แต่ว่า
ก็ไหน2 คืน 80,000
หนูหารกันค่ะ
2 คืน 80,000
หันกัน
ใช่ชุดนั้นแค่นั้นจบกันบ่
แต่ว่ามันอยู่ได้หลายคน
เอามือละสุดเอานี่อยู่
มันมีหลายห้องประมาณ10-20คนนี่แหละ
แบบ
อยู่ได้เยอะ
ท้าทายซื่อๆตอนนี้ว่าท่านไทยอีหลี
บอกทาย